พลตำรวจเอกประจวบ วงศ์สุข รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ลงพื้นที่จังหวัดภูเก็ตติดตามมาตรการป้องกันอาชญากรรมและอำนวยความสะดวกด้านการจราจรช่วงเทศกาลปีใหม่ โดยพลตำรวจเอกประจวบยังได้ประชุมร่วมกันกับผู้บังคับการตำรวจภูธรภาค 8 และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เน้นย้ำให้ปฏิบัติตามมาตรการอย่างเข้มข้น โดยเน้นการรักษาความปลอดภัยของนักท่องเที่ยว ป้องกันอุบัติเหตุ ลดปัญหาอาชญากรรม และตรวจตราพื้นที่จัดงานเคาท์ดาวน์ และในโอกาสเดียวกันนี้พลตำรวจเอกประจวบยังได้ลงพื้นที่ซอยบางลาตรวจเยี่ยมนักท่องเที่ยว พร้อมย้ำห้ามเจ้าหน้าที่เรียกรับผลประโยชน์จากประชาชนหรือนักท่องเที่ยวโดยเด็ดขาด โดยมีการระดมกำลังตำรวจมากกว่า 2,000 นาย ตั้งจุดตรวจมากกว่า 131 จุด พร้อมกับจัดชุดเคลื่อนที่เร็ว ดูแลพื้นที่เสี่ยง มุ่งเน้นสร้างความมั่นใจว่าภูเก็ตปลอดภัยและกระตุ้นการท่องเที่ยว